คุณสมบัตินักเรียน
มีอะไรบ้าง
วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ
โอเคเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องคุณสมบัติของนักเรียนเผื่อใครอยากรู้ว่า
ใช่ จะมาเรียนที่ญี่ปุ่น
เอ๊ะ ฉันจะมาเรียนได้ไหมเนาะบางคนหลายๆคน่แบบอยากมาแต่แบบฉันจะมาเรียนได้ไหมวันนี้เราจะมาให้คำตอบกัน
ใช เอาแบบกระจ่างไปเลยนะคะ
โอเคเลยค่ะข้อแรกเราคุณสมบัตินักเรียนต้องมีอะไรบ้างคะคุณพัด
จริงๆแล้วนะคะ เราจะต้องมีเขาเรียกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำของประเทศเราอะค่ะ
ค่ะ อืม
12 ปี
ค่ะ
โดยที่เขาจะนับจากป.1 ค่ะพี่อีฟ
ค่ะ
ป.1 ถ้านับเลยถ้าสายสามัญก็คือม.6
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นสายอาชีพก็ปวชขั้นต่ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากศนม.6
ค่ะ
ได้ไหม อันนี้เจอคำถามบ่อยมากเลย
อืม ค่ะ
อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ากศนค่ะ เขาจะเรียนน้อยกว่า 1 ปี
อ๋อ
รวมแล้วกศนยกตัวอย่างนะคะ กศนม.6
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
จะเรียนแค่ 11 ปี
อ๋อ
มันก็เลยแบบว่าขาดไปปีนึง
อืม
แต่ถ้าสมมติเรียนกศนแล้วไปต่อปตรี
ค่ะ
หรือต่อปวสแบบนี้ได้ค่ะ คือนับการศึกษาทั้งหมดแล้วเกิน
อ๋อ
12 ปี
อ๋อก็คือเท่ากับว่าคุณสมบัติขั้นต่ำคือต้องมีการศึกษาเกิน12ปี
ใช้ได้ ใช่12 ปีขึ้นไปดีกว่า
อ่าอ่าฮะอ๋อถ้าอย่างนี้ก็ไม่น่ายากเนาะ
ค่ะ ก็อย่างเช่นป.1 ถึงป.6 จากนั้นก็ม.1 ถึงม .6
ม อ่าฮะ
รวมกันก็เป็น 12 ปีพอดีนะคะอนุบาลไม่นับ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มีเงื่อนไขนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ
คือสำหรับใครที่จะยื่นวุฒิม.6 จบแค่ม.6
ค่ะ
หรือปวช โรงเรียนเรารับไม่เกินอายุ 30
อ๋อเพราะว่าหลายๆคนเผื่อแบบฉันอายุ
31 ขึ้นอย่างนี้
31 ขึ้นไปอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่ากรณีที่อายุ
อืม
30 ปีขึ้นไปแล้วอยากจะสมัครอันนี้ไม่ยากค่ะ ก็คือเราจะใช้วุฒิปริญญาตรี
อืม
ถ้าจบปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ยโอเคไม่มีปัญหาค่ะ
ก็อ่าฮะก็เท่ากับว่าถ้าคุณจบปริญญาตรีอายุ31ปีขึ้นไป
ไม่มีปัญหา อายุเท่าไหร่ล่ะ ลองถามดูซิ
เออ
อายุถึงเท่าไหร่ดี <laughs> อยากจะบอกว่าอายุเยอะๆก็มาได้นะคะเพราะว่า
ใช่
โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนสอนภาษานะก็คือโอเพน
ค่ะเพราะว่า
สำหรับทุกคน
อายุเยอะก็ไม่มีปัญหาก็มาได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่อย่างนักเรียนไทยส่วนใหญ่ที่โรงเรียนก็มีเนาะอายุที่เห็นนั้นหลัก 30
30
ต้นๆ
ต้นๆขึ้นไปก็มีหรือว่าแบบนักเรียนที่เพิ่งจบมหาลัยมาก็มี
ค่ะ ใช่ม .6 มหาลัยวัยกระเตาะก็มี
ก็ ก็มีก็คือค่อนข้างหลากหลายหรือแบบ
จะบอกว่าเวลามาเรียนนะคะ
อืม
หน้าเนี่ยมาอยู่ญี่ปุ่นครีมดี สกินแคร์เลิศ
ค่ะ หน้าใสปิ๊งกันเลยทีเดียวดูไม่ออกว่าอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยต้องแบบต้องเวลามาคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะแบบ
ดูไม่ออก จะต้องแบบเอ๊ะอะไรใช่ไหมคะ จริงๆแล้วแบบเนียนเนาะ
อ่าฮะ
30 กว่าก็เนียนได้
ใช่ใช่ถูกต้องเลยนะคะ
ดังนั้นเรื่องอายุไม่มีปัญหานะคะ
ค่ะทีนี้ถัดมาข้อสองล่ะคะเป็นอะไรเอ่ย
ค่ะ ข้อ 2นะคะ จะเป็นในเรื่องของจะต้องมีพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นค่ะพี่อีฟ
อืม
อย่างน้อยๆ 150 ชั่วโมง
เอ๊ะแล้วถ้า เราไม่มีเรายังไม่ได้ไปเรียนที่ไหนเลยทำยังไง
อืม ถ้าจะมาสมัครอุ๊ยแต่ว่าวันนี้ยังไม่มีอะไรเลยทางเราเปิดสอนค่ะไม่ต้องกังวลนะคะก็คือมาเรียนกับเราพร้อมทั้งสมัครควบคู่ไปได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเรียนในมหาลัยนะคะก็คือดูที่
อืม ค่ะ ค่ะ
transcript
ค่ะ
ถ้า transcript เนี่ยระบุรายวิชาภาษาญี่ปุ่นมีอันนี้ใช้ได้เหมือนกัน
อืมอืม อ๋ออุ๊ยอย่างนี้ก็ไม่ยากเนาะ
อ่า แต่พี่อีฟมีอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
บังเอิญว่าเรียนจบมหาลัยนานแล้ว เอกญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ลืม
ลืม
ทำยังไงดีนะคะคือจริงๆแล้วอะค่ะในส่วนของคุณสมบัติเอกสาร
ก็
paper มี
ค่ะค่ะ
แต่อย่าลืมว่ามันจะต้องมีการสัมภาษณ์กับโรงเรียนด้วยดังนั้นทางเราอะค่ะก็คือจะมี
อืม
test ภาษาญี่ปุ่นก่อนซ้อม
ค่ะ
บทสัมภาษณ์ก่อนว่าพอที่จะแบบไปสัมภาษณ์ได้ไหมความรู้เนี่ยโอเคไหม
อะฮะ อืม
อ่ะเรียนจบมา10 ปีแล้วแต่ยังพูดได้อยู่โอเค
อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงก็ไม่ต้องเรียน
ใช่แต่ถ้าสมมติโอ้โหจบเอกญี่ปุ่นมาเลยแต่ว่าคืนเซนเซไปหมดแล้ว
อา
แบบนี้อาจจะต้องลงเรียนเพิ่มนะคะ
ใช่เพราะว่าพอถ้าไม่เรียนมาอยู่ญี่ปุ่นก็อาจจะแบบ
ลำบาก
พูดไม่ได้นึกคำไม่ออกหรือแบบเดินทางยังไงแรกๆเพราะว่า
ใช่ ในช่วงแรกในช่วงแรกเออ
พอคุณมาเรียนสักพักหนึ่งเนี่ยยังไงวิชามันจะแบบอ๋อฉันเคยเรียนมามันจะรื้อฟื้นไวก
ใช่ใช่ ใช่
ว่าคนที่ไม่มีพื้นเลยว่ายังง่ายดีกว่า
ใช่ ใช่ก็ต้องบอกว่าการมาเรียนที่ญี่ปุ่นเนาะเรา
อืม อืม
เขาเรียกเราดูแลตัวเอง100%ถูกไหมคะ
ใช่
ห่างจากครอบครัวแล้วนะคะดังนั้นเนาะภาษาก็เป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ ใช่แล้วก็แบบบางคนอาจจะแบบเอ๊ะฉันพอมีภาษาอังกฤษ
อืม อ่า
มาอยู่ได้ไหม อันนี้ก็จากประสบการณ์ก็บอกว่า พอได้แต่ญี่ปุ่น
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเลยอะเขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็จะเรื่องหางานเรื่องอะไรอีกหา
ใช่ก็จะลำบาก
ทางนิดนึงอืม
ดังนั้น นะคะไม่ว่าเราจะมีพื้นฐานมาแล้วหรือว่ายังไม่มี
หรือว่าส่งคืนอาจารย์ไปหมดแล้ว
ใช่ก่อนที่เราจะมาก็ควรที่จะซักซ้อมทบทวนนิดนึงนะคะ
ค่ะ หรือถ้าแบบเออแบบมาลองคุยกับทางเราดูก่อนก็ได้ว่าเอ๊ะเราอยู่ในแบบนี้แบบนี้แล้ว
พอไหวไหม
พอไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องลงเรียนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ค่ะ ใช่ กับอีกกรณีหนึ่งนะคะหรือถ้าเรามีผลสอบวัดระดับไม่ว่าจะเป็น JLPT
ค่ะ
NAT
ค่ะ
JTest NET Test พวกนี้นะคะสมมุติว่ามี มันเป็นการเรียนด้วยตัวเองอะเราไม่มีใบวัดระดับ150เอ้ยไม่มีใบประกาศ150ใช่ไหมคะเราเรียนเองแต่ถ้าเราสามารถสอบวัดระดับได้อย่างน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
N5
ค่ะ
เลเวลภาษาญี่ปุ่นเนาะเริ่มตั้งแต่ N1 ใช่ไหมคะสูงสุด
ค่ะ N1 สูงสุด
2 3 4 5 N5 นี่คือพื้นฐานนะคะ
3 ค่ะ
ถ้าเราผ่านระดับ N5 ซึ่งก็ไม่ยาก
ค่ะ ใช่
อ่าผ่านระดับ N5 เราก็สามารถเอามายื่นได้ค่ะ
อืม
เออพี่คะเราเรียนด้วยตัวเอง แต่ว่าหนูสอบผ่านแล้วนะแบบนี้โอเคค่ะ
ค่ะ อะฮะ แล้ว
อืม
มีจำกัดเวลาไหมคะว่าใบ test ตัวเนี้ยว่าเราสามารถสอบไปกี่แล้วกี่ปี
อืม กี่ปีใช่ไหมคะ
อะฮะ
ไม่มีจำกัดค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
concept เดียวกัน สอบมาแล้ว10 ปี วิชายังดีอยู่ใช้ได้
อ่า
สอบมาแล้ว2 ปี ปีเนี้ยลืม
อ่าลืม
มาฝึกคุยด้วยกันกับพวกเรากับพี่พัดกับพี่อีฟเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่ได้ ถามอะไรนะถามชื่อคุณชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เอาทำไมว่านะ
โอนามาอ่า โอนามาไอวะ
ทำเป็นจิโกโชไกแนะนำตัวเองไม่ได้เลยแบบนี้ก็คือต้องแนะนำให้เรียน
อ่า อือหือเข้าใจเลยนะคะ
นะคะ เพราะว่าอะไรเราจะต้องมีสัมภาษณ์กับทางเรียนญี่ปุ่น
ใช่แล้วก็แบบถ้าเราไปตกสัมภาษณ์กับเซนเซขึ้นมาเสียดายแย่เล่ยอุตส่าห์แบบเอกสารทุกอย่างมีหมดแล้วนะคะ
เสียดายแย เลย แต่ทุกคนสบายใจได้อย่างเลยนะคะ ก่อนสัมภาษณ์เราจะมีการซ้อมให้
แล้วก็จะมีสคริปต์ด้วย
และ ใช่มีสคริปต์ให้ด้วย และที่สำคัญนะคะ พี่พัฒน์น่ะก็คือจะเข้าไปอยู่ในทีมสัมภาษณ์นั้นด้วย ก็คือ
ใช่
จะไปคอยแบบ เอ้ย ถ้าไม่ได้จริงๆตรงไหนก็จะคอยช่วยแปลให้ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสจนเกินไปนะคะ
อ่าฮะ อะฮะอ๋อก็ไม่ยากเลยนะคะ
ค่ะ ไม่ยากไม่ยาก
แล้วนอกจาก2ข้อเนี้ยมีคุณสมบัติอะไรที่น้องๆหรือว่าคนที่สนใจเขาต้องมีอีกบ้าง
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการทำผิดกฎหมายญี่ปุ่น
ค่ะ
สมมติเคยมาประเทศญี่ปุ่นแล้ว
ค่ะ
มีประวัตินู่นนี่นั่นทำผิดเราไม่รู้เนาะ
เออ อืม
อันนี้ก็คือโอกาสขอวีซ่ายาก
แล้วอย่างเช่นมียกตัวอย่างไหมคะว่าทำผิดด้านอะไรที่แบบวีซายากแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
โดยประสบการณ์เนี่ยพี่พัดก็นักเรียนเรายังไม่เคยมีใครทำผิดนะคะ
อ่า
แต่ว่าเคยเจอเคสของผู้ปกครอง
ค่ะ
ผู้ปกครองเนี่ยต้องบอกว่าอยู่เกินวีซ่า
อ๋อที่เขาเรียกว่า overstay อืมๆ
ใช่ เขาเช็คได้นะคะทุกคนก็คือถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยมีประวัติอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องที่มีประวัติไม่ใช่ตัวเองอย่างเดียวเสียหายในประเทศญี่ปุ่นนะคะ
อืมๆ อืม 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 อืม
ต้องบอกความจริง
อะฮะ
แล้วทางเราจะให้คำปรึกษาอย่างจริงใจอะเนาะว่ามันจะมีโอกาสวีซ่าผ่านไหม
อา
ถ้าไม่ได้เราก็บอกไม่ได้นะคะ
อือฮึ
เคสนั้นคือน้องไม่ได้บอกอะไรเงี้ยก็เลยแบบมีปัญหานิดนึงนะคะประมาณนี้ค่ะ
อืมๆ อืม อืม ค่ะก็ยังไงก็คือทุกขั้นตอนเอาว่าง่ายๆดีกว่าทุกขั้นตอนเราจะมีการคุยกันดีกว่า
ใช่ใช่ต้องมีการปรึกษากัน
มีการคุยกันปรึกษากันว่าอย่างนี้อย่างนั้นได้ไหม
ต้องบอกรายละเอียดข้อเท็จจริงค่ะ
ใช่ก็คือเราจะมีการบอกก่อนเลยว่าเวลามาเรียนเวลาที่ใครที่สนใจจะมาสมัครกับเราเนี่ยเราอาจจะคุยกันเยอะนิดนึงเพราะว่าข้อมูลเราต้องมีการ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนแบบทำครั้งเดียวได้วีซ่าผ่านแบบสบายใจประมาณนี้เนาะ
ให้พร้อม ใช่ถูกต้องถูกต้องนะคะ
ค่ะ ก็
อืม
สำคัญข้อนี้นะคะ เรื่องของประวัติความแบบการทำผิดกฎหมายในประเทศญี่ปุ่นนะคะ
อือฮึเท่ากับว่าเราก็จะมีคุณสมบัติแค่3ข้อเองเป็นหลักเหรอ
มีอีกข้อหนึ่งที่พี่พัดคิดว่าควรมีนะคะ นั่นก็คือ
ค่ะ
ความตั้งใจความมุ่งมั่นที่จะมาเรียนที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม
อันนี้สำคัญ
จริง เพราะว่าพอเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอะเนาะแล้วภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันก็อย่างที่รู้ๆกันน่ะค่อนข้างยากติดอันดับต้นๆ
อืม ค่ะ ใช่
อืม
นะคะ แต่แล้วถ้าเกิดว่าพอมาถึงปุ๊บญี่ปุ่นนี่อนิเมะก็ดี
อ่า
ซีรีส์ก็งาม
อ่า
สถานที่ท่องเที่ยวสวยมากนะคะช้อปปิ้ง
อ่า อ่า
มันมีแหล่งเขาเรียกว่าไงล่อตาล่อใจเยอะนะคะ
อ่า
ดังนั้นพอแบบมาอยู่ๆไปมันก็อาจจะแบบทะเลถลายได้นะคะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
กลายเป็นเรียนนี้เป็นอันดับรองๆ
ลองพออันดับรองๆปุ๊บเนี่ยความถ้าเรียนแล้วถ้าแบบคะแนนไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันก็จะมีผลเนาะกับการแบบสอบไม่ผ่าน สอบวัดระดับไม่ได้สักที มันก็จะมีผลอนาคตเรื่องการทำงานอะไรอีกใช่ไหมคะ
อืม หรือการต่อวีซ่าด้วย
ใช่ค่ะใช่ ดังนั้นความมุ่งมั่นตั้งใจ
อืม
เกี่ยวกับการเรียน
อืมอ่ะอ่ะ
เป็นคุณสมบัติสำคัญเลย
อ่าฮะ
สำคัญเลยนะคะ
คือมาแล้วก็จะได้แบบพอเราเรียนได้หรือเราทำ test ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ท้ออ่ะเออ
อืม ใช่นะคะคืออยากจะให้ทุกคนแบบว่ามาถึงเนี่ยตั้งเป้าไว้เลยว่าเนี่ยฉันมาเรียน
อืม
1 ปีเนี้ยฉันจะเอา N3
อืม
2 ปีฉันจะเอา N2 นะหรือถ้าเกิดใครมี
อืมอืม
N4 มาอาจจะตั้งเป้าเลยว่า2 ปีฉันต้องได้ N1 เออ
N1 เออ บอกเลยว่ามาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่นี่นะคะมาเรียนกับทางโรงเรียนที่มินไซเนี่ย
อืม
N4 เอ้ย N1 หรือ N2 อย่างที่ตั้งใจเนี่ยไม่ยากเลย
ไม่ยากแต่ว่าเซนเซเขาให้แหละแต่เรารับหรือเปล่า
ถูกถูกต้องถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเออใช
<laughs> เราต้องรับด้วยนะนะคะ คุณสมบัติหลักๆก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน
่ สี่ข้อเนาะ
ใช่สี่ข้อใสๆนะคะ1นะคะการเรียนพื้นฐาน12ชั่วโมงเอ้ย 12ปี
อ่าฮะ 12 ปี
เรียนแค่12ชั่วโมง
12 ปีค่ะ
ค่ะ2พื้นฐานทางด้านภาษาญี่ปุ่นนะคะ
อ่าฮะ
3ประวัติเรื่องการทำผิดกฎหมาย
อ่าฮะ
และ4ความ
มุ่งมั่นตั้งใจ
ใช่ค่ะแค่นี้เอง
อ่าฮะอุ้ยดูไม่เยอะไม่ยากไม่ยาก
<laughs> ทำได้แน่นอน
ทำได้แน่นอนนะคะอ่าฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่แบบว่าเอ้ยคุณสมบัติฉันเนี่ยมันมีความก้ำกึ่งเล็กๆน้อยๆ
เอ๊ะจะได้ไหมอะไรยังไง
อยากจะปรึกษา
อยากจะปรึกษามาได้เลยค่ะทางเราเนี่ยรับสามดูแลหรือว่าให้คำปรึกษาตลอดแทบจะ 24
ค่ะ เสียเงินหรือเปล่าเสียเงินหรือเปล่า
ไม่เสียเลยค่ะเออฮะ
ค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะที่เพจ jibunde 2020 ค่ะเดี๋ยวทางพี่พัฒน์พี่อีฟแล้วก็ทีมงานท่านอื่นๆจะคอยให้คำปรึกษาเองค่ะ
เดะ 2020 ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี
วันนี้นะคะ
้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าเรื่องอะไรคะคุณพัดหน่อยเราบอกไว้ก่อน
เกริ่นๆไว้ก่อนจะมีเยี่ยมนักเรียนแล้วก็จะมีคุณสมบัติของสปอนเซอร์
อืม เยี่ยมนักเรียนนี่คือเราจะไปเยี่ยมนักเรียนที่ทั้งเรียน
เรียนจบแล้ว
อ๋อเรียนจบแล้วด้วยเพราะว่าเผื่อหลายคนอยากรู้ว่าฉันมาเรียนแล้วจะเป็นยังไงหรือจบแล้วไปไหนหรือแบบฉันมาเรียนแล้วฉันจะเหงาไหมฉันจะมีเพื่อนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ จบแล้วไปไหน ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะก็จะมีคลิปสัมภาษณ์น้องๆไปเยี่ยมทั้งคนที่เรียนอยู่ในญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็คนที่เรียนจบแล้วทำงานอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ
โอ้โหรับรองว่ามาอยู่กับเราที่นี่มาเรียนกับเราที่นี่ไม่มีเหงาแน่นอน
อืม เพราะว่าอะไรรู้ไหม มีทีมงานอยู่ที่นี่ยังไงก็คือเราก็จะเกาะคุณอยู่อย่างนี้ตลอดไป
อืม ใช่ใช่แล้วไหนจะที่นี่เดี๋ยวปีหนึ่งมีงานไทยเดี๋ยวมีไทยเฟสด้วย
ไทยเฟ ส
ใช
มีงานไทยเฟสแล้วก็มีงานปาร์ตี้นักเรียนไทยแถมกิจกรรมในโรงเรียนนะคะคือไม่ต้องเป็นห่วงเลย
่ อ๋อ ค่ะ ใช่ ใช่
ล่าสุดมีอะไรไหนเล่าสิคะ
ก็ อย่างล่าสุดที่เพิ่งจบไปก็จะมีงานกิออมัตสึริอ่า
อืม อ่ากิอองมัตสึริก็เป็นเทศกาลใหญ่ระดับประเทศ
ใช่
ซึ่งจัดอยู่ในจังหวัดเกียวโต
ใช่
อ่า
ก็เดี๋ยวทางเราก็มีคลิปด้วยแต่ยังเดี๋ยวไว้ค่อยๆปล่อยต้องไว้ต่อติดตาม
แล้วได้เห็นว่าช่วงนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมพาไปทัศนศึกษาต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
ศึกษาใช่ต่างจังหวัดเดี๋ยวปีเนี้ยจะไปฮิเมจิค่ะ
เมจิอืม
ซึ่งเห็นได้ข่าวว่าเป็นปีแรกที่พาไป
ใช่ คือทุกทีอะพี่พัดเห็นจะเป็นแบบไปบาร์บีคิวไปเช้าเย็นกลับแต่ปีนี้บอกว่าอลังการ
ค่ะ ใช่2 วัน 1 คืน
โอ้โหมีการไปนอนค้างแรมด้วยอืมอืมอืม
ใช่แล้วแบบไปช่วงหน้าร้อนคือฟ้าใสแต่เรื่องแดดนี่ <laughs> เดี๋ยวไม่กล้าบอกเดี๋ยวไปรอติดตาม
ไปช่วงเดือนไหนคะพี่อีฟ
ไปเดือน สิงหาค่ะไปปลายเดือนสิงหา
โอ้โห กำลังแสบดีเลยนะคะผิวพรร่ณ
ใช กำลังแบบว่าต้องพกไปเลยค่ะโบก UV โบกครีมกันแดดอยากใครอยากรู้ว่าญี่ปุ่นหน้าร้อนนี่ร้อนขนาดไหน
UV เออเดี๋ยวคลิปเนี้ยจะเดี๋ยวให้ไปถ่ายคลิปนี้ด้วยนะเดี๋ยวเอาคลิปมาฝากนะคะว่าไปเที่ยวที่ฮิเมจิใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่ ใช่เพราะว่ากระซิบว่าไปแค่ไม่ใช่แค่ฮิเมจินะคะจะพาไปนอนเล่นที่ชายหาด ใครอยากดูหนุ่มๆตาน้ำข้าวใส่
อือหือ บิกินี่
กางเกงว่ายน้ำสาวๆใส่บิกินี่
อือหือ
อือหือ
ต้องติดตามคลิปนี้ค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวไว้จะไปถ่ายคลิปมาแต่เมื่อไหร่ไว้ต้องยังไงเมื่อไหร่ยังไงเราไม่บอกต้องไว้ติดตาม
ยังไง ใช่ค่ะ
เกาะชิดขอบจอกันเลยทีเดียว
ค่ะ
โอเค
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
วันนี้ค่ะยังไงฝากด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย